สวัสดีค่ะอุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคมาอีกแล้วนะคะ มาช่วยเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า ถ้าเพื่อนๆอยากตีให้โดนลูกแบดนะคะ สิ่งแรกเลยเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า หน้าไม้ของเพื่อนๆเนี่ยต้องแบนแบบนี้เลยนะต้องแบน ต้องแบนเพราะว่าอะไร เวลาที่เพื่อนๆกระทบลูกแบดเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตีโดนไง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเพื่อนๆได้รู้เทคนิคการตีหน้าแบนแบบนี้นะคะอุเชื่อเหลือเกินค่ะ ยังไงเพื่อนๆต้องตีโดนทางด้านโฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์ชัวร์ชัวร์โอเค ให้ mini heart ไปหนึ่งอันนะคะถามอุต่อ ทำไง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  โอเคอุจะแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกของโฟร์แฮนด์เนี่ย ถ้าอยากให้ได้ไม้เป็นแบนนะคะ เดี๋ยวอู้โชว์ให้ดูก่อนเวลาตีนะคะ ไม้แบนจะตีและโดนอย่างนี้นะคะ ลูกแบดจะไป ถ้าเป็นโฟร์แฮนด์ปุ๊บโดนก็จะไป ถ้าเป็นแบ็คแฮนด์ปุ๊บโดนก็จะไปเห็นไหมคะ ถ้าไม้แบนเนี่ยยังไงก็ตีโดนทุกลูกไปเลยหนึ่ง โฟร์แฮนด์นะคะอย่างแรกเลย เพื่อนๆต้องจับไม้ V shape ก่อนนะคะ อย่างที่อุ๊เคยพูดไปนะคะ V shape ใครตามไม่ทันกลับไปดูคลิปย้อนหลังของอูนะคะ V shape เริ่มจากแบบนี้เลยครับผมรูดไม้ไปปุ๊บเป็น V shape แล้วโอเค ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บิดหน้าไม้มาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ปรับนิดนึงให้หน้าไม้แบนทีนี้ความเป็น V shape เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะคะ มันจะมีนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เวลาจับไม้แบตนะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจับแล้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ชิดกันแบบนี้มันคือการกำเพื่อนๆจะตีได้ไม้หน้าเดียวค่ะ ไม่สามารถขยับหน้าไม้ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆจับ V shape แล้วปุ๊บนิ้วโป้งอยู่ข้างล่าง นิ้วชี้อยู่ข้างบนเป็นแบบนี้ลองจับดูนะคะ เพื่อนๆก็จะตีหน้าไม้ไม่ถนัดเหมือนกันเพราะแขนจะเกร็งนะคะ เพราะฉะนั้นอุจะแนะนำเลยค่ะก็คือ ให้นิ้วโป้งอยู่ข้างล่าง ให้นิ้วชี้อยู่ข้างบนนิ้วโป้งเล็กน้อยค่ะ จะจับแบบนี้ ลงมาแค่นี้นะลองดูปุ๊บเพื่อนเห็นไหมคะเห็นไหมคะ จะนิดเดียวพอเห็นไหมอย่างนี้ไม่เอา เอานิ้วชี้มาใกล้ๆนิ้วโป้งและมันจะมีรูเห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะสรุปเพื่อนๆจับอย่างนี้มองเห็นไหม โอเคนะนี่คือตำแหน่งนิ้วชี้ ไม่เอาอย่างนี้ เอาตำแหน่งแบบนี้ใกล้ๆกันแล้วจะมีรูนะคะโอเคอุ้จับให้ดูแล้วปุ๊บแล้วเขย่าเต็มหน้าไม้นะทีนี้ง่ายแล้วค่ะ เพื่อนๆแค่เวลาตีนะคะ เวลาตีนะ ยกไม้ขึ้นมานะคะ ตีนะคะ ลากไม้ ตีลงมา ตรงกลางตัว ตีลงมาตรงกลางตัวตรงนี้ ไม่ตีลงมาข้างๆนะคะ ตีลงมาตรงกลางตัวเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะได้หน้าไม้แบนเลย เดี๋ยวอูตีให้ดูค่ะ พร้อมนะเดี๋ยวอูตีให้ดูนะคะ จับไม้ V shape ยกไม้ขึ้น ลากแขนลงสบายๆ แล้วก็ตีลงกลางตัวเห็นไหมลองดูปุ๊บไปปุ๊บเห็นไหมคะ ตีลงกลางตัวเลยเห็นปะโดนหน้าไม้เต็มชัดๆเลย อันนี้สำหรับโฟร์แฮนด์นะ มาแบ็คแฮนด์กันบ้างค่ะ มาแบ็คแฮนด์กันบ้าง ทีนี้เวลาจับไม้แบ็คแฮนด์เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าโฟร์แฮนด์ที่อูจับเนี่ยดูข้างหน้านะ นิ้วโป้งอูเป็นอย่างนี้นะคะนิ้วชี้อูเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้มาแบ็คแฮนด์ แบ็คแฮนด์นะคะ เพื่อนๆพลิกไม้เฉยๆ อันนี้โฟร์แฮนด์ อันนี้แบ็คแฮนด์เพื่อนๆพลิกไม้นะ ทีนี้จะเห็นว่าเห็นไหมทางด้านแบ็คแฮนด์ตรงนี้เนี่ยนิ้วโป้งของอูเนี่ยมันจะตีไม่ได้นะคะ เพื่อนๆขยับนิ้วโป้งหน่อย ให้ไปอยู่ข้างๆ โอเคไหมข้างๆ แล้วก็ลองขยับดูเห็นไหมคะ แค่นี้เพื่อนๆก็ตีไม้ แบ็คแฮนด์เต็มได้แล้ว ทีนี้ตียังไงคะ ตียังไงแบ็คแฮนด์ ทิ้งโป้งลงก่อน และยกไม้ขึ้นมา พอทิ้งโป้งลงปุ๊บ ยกไม้ขึ้นมาตั้งเห็นไหมคะ เต็มแล้ว และทิ้งลงมากลางตัว เหมือนกันเลยเหมือนโฟร์แฮนด์เลยโอเคไหมคะ ต่างกันคือหนึ่งแบ็คแฮนด์จับแบบนี้นะ นิ้วโป้งขยับไปข้างๆนิดนึง โอเค มีรูขยับได้ และทิ้งหัวแม่โป้งลง เวลาตียกแขนขึ้นมาปุ๊บ ปล่อยหน้าไม้ลงมาตรงกลาง โอเคไหมคะ จะเป็นแบบนี้นะ ทิ้งโป้งลง ยกแขนขึ้น ปล่อยไม้ลงมาตรงกลางเหมือนกันเลยลองดู เดี๋ยวตีให้ดูนะคะ ลองดูเลย พอปุ๊บมายกโป้งแล้วก็ปุ๊บทิ้งลงมาเห็นไหมคะ ก็จะโดนหน้าไม้เต็มแล้วเดี๋ยวเทียบให้ดูเลย เพราะฉะนั้นโฟร์แฮนด์เพื่อนๆจะตีแบบนี้ ปึ๊บหน้าไม้เต็ม โอเค แบ็คแฮนด์เพื่อนก็จะตีอย่างนี้ ยกศอกขึ้นมาปึ๊บโดนหน้าไม้เต็มเห็นไหมคะ ปล่อยลงมาตรงกลางตัวเลยลองดูตีให้ดูโฟร์แฮนด์ปึ๊บเอ้ยเห็นไหมโดนกล้องเลยมาแบ็คแฮนด์บ้าง ช้าๆนะ แบ็คแฮนด์ทิ้งโป้งลง ทิ้งโป้งลงนะลูกมาปุ๊บตีเอ้ยโอเคไหมคะ เห็นไหมอู้ถอยให้นิดนึง ลองดูแบ็คแฮนด์นะเอ้ยตี เอ้ยโอเคไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวตีข้างหลัง ตีข้างหลังให้ดูนะคะลองดู ดูผลลัพธ์นะลองดูค่ะป้ายปึ๊บ เห็นไหมคะ ปึ๊บเห็นไหมตีลงนี้เลยมาแบ็คแฮนด์บ้าง ดูผลลัพธ์นะคะ ทีนี้เวลาแบ็คแฮนด์ตีเนี่ย แนะนำ trick นิดนึงค่ะ ก็คือเพื่อนๆทิ้งโป้งลงใช่ไหมคะ แล้วก็ตีใช่ไหมก่อนตีเนี่ย จะเห็นว่าเรามีนิ้วโป้งข้างๆนะ เราจะกดนิ้วโป้งเพื่อให้ลูกมันกระแทกนะคะแบ็คแฮนด์ลูกจะส่งจากนิ้วโป้งมองเห็นไหม ยกขึ้นมาปุ๊บแล้วพอลูกใกล้ๆปุ๊บนิ้วโป้งตีแบบนี้นะ ลูกมาวูบแบ็คแฮนด์ ปุ๊บนะคะ เพื่อนๆตีปุ๊บ นิ้วโป้งตีโอเคไหมคะอ่ะอูทำให้ดูก่อนอ่ะดูการส่งของแบ็คแฮนด์นะ ช้าๆขึ้นมา เตรียมตัวตีนะไม้เต็มแล้ว ลูกแบดมาปุ๊บเพื่อนๆกดนิ้วโป้ง โอเคไหมคะ ลูกจะไปเพราะกดนิ้วโป้งอ่ะพร้อมนะ ตีด้านแบ็คแฮนด์ให้ดูนะคะอ่ะเตรียมตัวอึ๊บ เห็นไหมคะ แค่กดนิ้วโป้งเนี่ยลูกแบดก็ไปแล้วโอเคไหม ลองดูอีกครั้งหนึ่ง โฟร์แฮนด์หน้าไม้ต้องเป็นหนึ่ง จับ V shape ฮะ สองยกขึ้นมาสบายๆฮะลากแขนลงมาตรงๆเห็นไหมอ่ะให้ดูวุบ วุบไปแขนสบายๆวุบ แบ็คแฮนด์ เอานิ้วโป้งอยู่ข้างๆฮะโอเค เอานิ้วโป้งอยู่ข้างๆฮะโอเคจะตีใช่ไหมฮะทิ้งโป้งลงฮะ ยกแขนขึ้นมาเห็นไหมไม้เต็มแล้วพอลูกใกล้ๆกดนิ้วโป้งลากไม้ลงจะเห็นว่าไม้ลงเนี่ยตรงกลางตัวตลอดนะคะอ่ะอันนี้โฟวุบ อันนี้ back วุบอันนี้โฟวุบอันนี้ back วุบเห็นไหมพอไม้ลงกลางตัวเนี่ยปุ๊บเพื่อนๆจะสามารถตีไม้แบนทั้งโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์เลยโอเคเดี๋ยวอู้ตีให้ดูตีแล้วก็ลงไม้ตรงกลางตัวแบบนี้นะอ่ะปุ๊บ นี่เนี่ยเห็นไหมแบ็คแฮนด์ปุ๊บ ตรงกลางตัวเห็นไหมคะพอตรงกลางปุ๊บเนี่ยก็โดนลูกเลยโอเคลองเอาไปทำกันค่ะโอเคนะหน้าไม้แบนยังไงก็โดนหัวเอ้า หัวเอ้าหัวเอ้าหัวเอ้าโอเคนะคะท่าแบบนี้เลยโอเคไปแล้วค่ะไปเก่งแบดกันทุกคนเลยบ๊ายบาย